สวัสดีครับ แฟนสิงห์บลูทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าสิงห์บลู วันนี้เรามีข่าวร้อนๆจากทีมชาติ ที่บอกเลยว่าแฟนเชลซีต้องยิ้มแก้มปริครับ เพราะลูกทีมของเราทั้งในยุโรปและอเมริกาใต้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มต้นกันที่ไฮไลท์ใหญ่สุดในทวีปอเมริกาใต้ Estevao Willian ปีกดาวรุ่งวัยเพียง สิบแปด ปีของเชลซีทำประตูแรกในนามทีมชาติบราซิลได้แล้วครับ แถมยังไม่ใช่ประตูธรรมดา แต่เป็นลูกจักรยานอากาศที่เกิดขึ้นในเกมคัดเลือกฟุตบอลโลก ที่บราซิลถล่มชิลีไป สามต่อศูนย์ ที่มาราคานา ที่น่าสนใจคือ ประตูนี้ทำให้เอสเตวาลกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ในเกมทางการของบราซิล นับตั้งแต่เปเล่ในปี หนึ่งเก้าห้าแปด เลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นการจารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการลูกหนังบราซิล และแน่นอน แฟนสิงห์บลูทั่วโลกคงภาคภูมิใจไม่แพ้กัน หลังเกมเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่า ผมฝันมาตลอดว่าจะยิงประตูแรกในทีมชาติที่มาราคานา วันนี้มันเป็นจริงแล้ว และผมขอมอบให้ครอบครัวที่ลอนดอน ฟังแล้วก็อบอุ่นใจครับ นี่คือเด็กหนุ่มที่มีทั้งฝีเท้าและหัวใจนักสู้ เชลซีเรามีอนาคตที่สดใสมากแน่นอน
ส่วนอีกหนึ่งแข้งของเรา อันเดร ซานโตส ก็ได้โอกาสลงเล่นในครึ่งหลัง และช่วยให้แดนกลางบราซิลคุมเกมได้มั่นคงขึ้น ส่วนในฝั่งเอกวาดอร์ แม้จะการันตีตั๋วฟุตบอลโลกไปแล้ว แต่ก็มีข่าวดีสำหรับแฟนเชลซีเหมือนกัน เมื่อเคนรี ปาเอส ที่ปล่อยยืมไปสตราสบูร์กได้ออกสตาร์ทในเกมกับปารากวัย ถึงแม้ผลจบด้วยการเสมอ ศูนย์ศูนย์ และพวกเขาเลือกพัก Moises Caicedo ก็ตาม ข้ามมาที่ฝั่งยุโรปครับ มีข่าวที่ทำให้แฟนสิงห์บลูยิ่งภูมิใจ มาร์กูกูเรย่าแม็กซ้ายฟอร์มแรงของเชลซี ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาทีให้ทีมชาติสเปน แถมยังทำประตูแรกในนามทีมชาติได้ด้วย ในเกมที่กระทิงดุบุกไปชนะบัลแกเรีย สามต่อศูนย์ ประตูนี้เกิดจากจังหวะซัดสวนทันที หลังคู่แข่งสกัดไม่ขาด เรียกได้ว่าดุดันตามสไตล์ฟูลแบ็กสายบู๊ของเรา นอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวจากทีมชาติรุ่นเยาวชนครับ เลโอ คาโดโซ กองกลางโปรตุเกส ยู ยี่สิบ ลงตัวจริงในเกมที่เอาชนะสาธารณรัฐเช็ก สามต่อศูนย์ แม้เขาจะถูกเปลี่ยนออกช่วงพักครึ่ง แต่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ส่วนอีบราฮิม รอบบัตก็มีชื่อเป็นตัวสำรองในเกมที่โมร็อกโก ยู สิบเจ็ด ชนะทีมชาติแคนาดา สามต่อศูนย์
ส่วนข่าวต่อไปเป็นประเด็นที่หลายคนจับตาเกี่ยวกับอนาคตของราฮีม สเตอร์ลิง อดีตปีกทีมชาติอังกฤษ ที่ตอนนี้เหมือนกลายเป็นส่วนเกินของเชลซีไปแล้ว รายงานล่าสุดจากเบน เจคอบส์ นักข่าวสายเชลซีที่น่าเชื่อถือ ระบุชัดเจนว่า สโมสรยังไม่น่าจะยกเลิกสัญญาของสเตอร์ลิงในตอนนี้ อย่างที่หลายสื่อเคยคาดการณ์กัน ซึ่งหมายความว่าเขาจะยังคงเป็นนักเตะของเชลซีไปจนถึงอย่างน้อยเดือนมกราคม ย้อนกลับไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา Enzo Maresca กุนซือคนใหม่ของเรา ได้จัดการเคลียร์ทีมครั้งใหญ่ และมีนักเตะหลายรายที่ถูกกันออกจากทีมชุดใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า Bomb Squad และชื่อของสเตอร์ลิงก็อยู่ในกลุ่มนั้นด้วยครับ เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เชลซีปล่อยเขาไปอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัว พร้อมยอมจ่ายค่าเหนื่อยส่วนใหญ่ให้ แต่ผลงานของสเตอร์ลิงที่เอมิเรตส์กลับไม่น่าประทับใจเลย ทำให้เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ไม่มีสโมสรไหนอยากจะรับช่วงต่อ โดยเฉพาะกับค่าเหนื่อยสุทธิเกือบ สิบเอ็ด ล้านยูโรต่อปี ซึ่งสูงที่สุดของเชลซีในตอนนี้ มีเพียงฟูแล่มเท่านั้นที่แสดงความสนใจแบบจริงจัง แต่สุดท้ายพวกเขาเลือกหันไปเซ็นนักเตะรายอื่นแทน เพราะเป็นดีลที่คุ้มค่ากว่า
แม้ตลาดซื้อขายในบางประเทศยังเปิดอยู่ เช่นตุรกีหรือซาอุดิอาระเบีย แต่ก็ไม่มีสัญญาณว่าสเตอร์ลิงจะยอมไปเล่นที่นั่น เพราะเจ้าตัวต้องการอยู่ในลอนดอนเท่านั้น หลายคนเลยคาดว่าเชลซีอาจจะตัดสินใจยกเลิกสัญญาเพื่อปล่อยเขาออกไปแบบฟรีๆ แต่จากรายงานล่าสุดบอกว่าดีลลักษณะนี้จะมีค่าใช้จ่ายสูงกว่าการรอปล่อยเขาในเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์หน้า ทำให้เชลซีเลือกที่จะเก็บเขาไว้ก่อน พูดกันตรงๆครับ ตอนนี้อนาคตของสเตอร์ลิงกับเชลซีแทบจะไม่มีแล้ว แม้จะยังมีชื่อเป็นนักเตะในสัญญา แต่เขาไม่น่าจะได้ถูกเรียกตัวกลับมาลงเล่นภายใต้การคุมทีมของ Enzo Maresca อีก แฟนสิงห์บลูหลายคนอาจจะรู้สึกเสียดาย เพราะครั้งหนึ่งสเตอร์ลิงเคยถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาช่วยสร้างประสบการณ์และความเด็ดขาดให้แนวรุก แต่จนถึงตอนนี้เขากลายเป็นภาระค่าเหนื่อยมากกว่าเป็นประโยชน์ในสนาม คำถามที่อยากชวนทุกคนคิดและคอมเมนต์กันครับ ถ้าคุณเป็นบอร์ดบริหารเชลซี จะยอมยกเลิกสัญญาสเตอร์ลิงตอนนี้เลยไหม แม้จะต้องจ่ายแพง หรือจะรอปล่อยเขาออกไปในเดือนมกราคมหรือซัมเมอร์หน้า ฝากกดติดตามช่องเรื่องเล่าสิงห์บลูแล้วเราจะคอยอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวของเชลซีให้แฟนๆ ได้รู้ก่อนใครครับ ขอบคุณครับ